สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเมื่อนี้เสาร์วันอังคารที่ 12 สิงหาคม 2568 นะครับ พาท่านผู้ชมมาที่บ้านนาฝายครับตำบลนาฝายอำเภอ เมืองจังหวัดชัยภูมิตลาดนัดโคกระบือของเสี่ยสุภาพ ก็มี2มื้อนะครับ มีวันอังคารกับวัน ศุกร์ เพื่อพี่น้องจะได้ งัวได้ควายไปเลี้ยงกันค่อยมาเบิ่งครับ
ยัง
เมื่อนี้ห้อยปอกแล้วได้หลาน้อยงามของเราแล้วล่ะครับนะสีแดงอยู่ อันนี้ที่ประมาณ 7-8 เดือนฮอดบ่พอกัน
ครับผมประมาณนี้ละ
ส่วนเขาเรียบร้อยเลยครับนะเสียปอกเท่าไหร่เปิดไว้หลาตัวนะ
เปิดไว้9,500ครับ
95แล้วครับเปิดแล้วครับนี่
ครับแม่น
คือเป็นตาหู้แท้
ฮู้ครับฮู้ครับ
มาเสียปอกขอเบอร์ไว้ในเพื่อพี่น้องเพิ่นโทรหาครับ
093ครับ083 5619
เพื่อพี่น้องจะได้ไปไว้ในคอกด้วยครับเอาไปดอมไว้นะหลาน้อยตัวนี้นะครับ
ฮู้ดีอยู่
ตาแล้วก็ใส่ดีอยู่95ได้ครับราคาเปิดแล้วครับ95มื้อนี้พ่อการจากหนองบัวแดงแวะมาเล่นน้ำพี่น้องทั้งอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ อ้าวพ่อการมาคือเข้าท่าเท่าไหร่มื้อนี้ได้มา
ครับผม
ถามข้าวหลาน้อยจากนี้ก่อนในลูกสาวผู้ใดครับนะ
ลูกสาว
พ่อเป็นพ่อบ้านๆหรือพ่อหลอดครับ
พ่อแท้นี่ละโลดอ่ะเจ้านายเพราะว่าเขาเลี้ยง
พ่อโตพ่อคุ้มฟูงนะ
งัวพ่อทับอยู่หัน
อ๋อว่าเนื้อหนังไปก็แม่เขาได้เนาะ
อยู่หนองบัวแดง ครับผม
จากเดือนแล้วพ่อการครับเนี่ย
อ้าวมันสิประมาณจากเดือนละ5 เดือนหรือ6 เดือนนี่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์นี่แหละงัว
เนื้อหนังเขาท่าครับลูกสาวแล้ว
เนื้อหนังดีน้ำนมแม่เขาก็ดี
พ่อการว่าแม่เขานิติพันธ์จากตัวแล้วครับ
อ้าวสิบ่เกิน ผมก็ว่ามันตัวหนึ่งหรือ ตัวสองนี่ละโลดอ่ะอยู่ในกินนี่ครับ
บ่เกินนี้เนาะพ่อการเนาะบ่เกินนี้แต่ว่าแดงดี
ครับ ครับ
135 บืนเนาะพ่อ
ได้ ครับ สูสีดูดี
ตำหนิที่คนได้ถามก่อนที่นะ
ไม่มีจ้ะ
รับประกันครับ
รับประกันเลยจ้ะ
ลูกสาวนี่เขาท่าทั้งของเรานะที่นี่
น้ำนมดีพด
มงว่าได้พ่อการ
ว่า23จ้ะ
23ได้2ตัวเลยครับเด้อต่อได้พร้อมนะพ่อการเนาะ
ครับผม
ขอเบอร์เลยครับ
098 213 6519
ลาตัวนี้มันเป็นไทยไงครับบ่
ครับผม
มีมันผสมน้ำบ่แม่กันนะเบิ่งแล้ว
ก็
จริงๆมีส่วนเนาะพ่อเนาะ
มีส่วนอยู่ครับมีส่วนอยู่
มีส่วนอยู่ ครับแต่ว่าลูกนี่ออกมันเลยนะครับนะ
ลูกนี่บามัน
ลูกสาว พี่น้องเคยโทรหาพ่อการตามเบอร์ที่เราให้เลยครับถามแล้วเบิ่งว่าขายหรือยังครับบ่ขายก็ต่อเรานะครับคันบ่ไก่เราส่งให้พร้อมเนาะพ่อการเนาะ
ครับผม
มันมาได้คุณพ่อเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีจ้า
ครับ นิสัยดีดอกคุณพ่อ
โอ้นิสัยดี ผูกมัดใส่ก็ได้
ทั้งแม่ทั้งลูก
บ่มีเป็นกะลิกกะไหล
โอ้ เบิ่งแล้วลาวนิ่งดีซะดอกนะ
นิ่งยืนนั่นดีโพด เป็นเสียกเป็นปอกินหญ้านี่ บ่ต้อง
พ่อ การลูกเขานี่ เขาดีโพอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งทรงแล้วคือดีโพอยู่ แต่ว่าเขาดีตกปอกอยู่ แต่ว่าสีนี่เข้มทั้งอีหลานะ มื้อนี้เสี่ยมาดเราได้งัวมาหนึ่งโคมแม่ลูกเด้อครับ
แม่ 12 ลูก
เบิ่งแล้วเป็น
บ่ได้ 4,000
เป็นงัวนาคครับ เป็นงัวนาค
เจ้าเป็นผู้ซื้อมื้อแรกเนาะ
ลูกเป็นลูกสาว
เจ้าคือบ่ขาย 12 ลูก แม่ก็ได้แล้ว 3,500
เบิ่งแม่เขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพาลูกประมาณสอง รอดต่อไปตัวที่สาม 140 พอได้อยู่
มันไปเร็ว ไปเลี้ยงนี่ละ
17 ที่เสี่ยมาด เปิดไว้ 17 ติครับ
ผมเปิดไว้ 17 ครับ
อ๋อ ราคานี่ราคาต่อรองได้เลยครับ ด้วยมีตำหนิบ่เสี่ยมาด
บ่มีครับ บ่มีครับ
เออ เป็นงัวนาคนั่นบ่
ครับผม
เออ 17 เลยครับ มา ขอเบอร์เลยเสี่ยมาด
099
099
505
ครับ
2696
ราคานี้ต่อรองได้ครับ
ได้ ได้ ได้
คันบ่ไกลเราส่งให้เด้อครับ ครับ เสี่ยมาดมันๆ เลยครับเด้อ
ครับผม ครับผม
เป็นงัวนาค เพื่อพี่น้องอยากเอาไปไว้เลี้ยง เอาไปไว้ในคอกก็โทรหาเสี่ยมาดแล้วครับ
มันบ่มีแล้ว 15,000 กูล่ะ เบิ่งของมันดู
มาทางไหนวะ
ขี่หนาพามึงมาเอาตีบักฮา
โอ้ มึงไปไหนเพื่อนเท่า มึงจอดอยู่ใกล้ๆ
แม่เป็นนาคเลยครับนี่ แต่ว่าลูกกับเนื้อหนังใช้ได้อยู่ครับ เพียงแต่ว่าบ่แดงปานใดครับ
แต่ว่าเขตทางนั้นมา มันเป็นไอ้ที่เหมือนทุกคนบ่เหรอ มันเป็นเหมือนทุกคน เข้าไกลกันบ่ไกลได้หมดเลย เออ เอ๊ะ แปลกเว้ย เขตทางเราเนี่ย
ว่าพี่น้องก็เบิ่งงัวเลี้ยงของห้อยคะนองนะครับนี่แม่ลูกลูกแดงดีเทิงแล้วครับนะแม่ก็แดง ลูกเป็นลูกสาว ก็ที่3 เดือนนะประมาณนี้ครับ150พุ่นละแม่เขาเนี่ยครับหัวโล้น ลูกแรกนะครับเราว่าไว้25จะได้ขอเบอร์แล้วเพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงอันนี้เป็นงัวเลี้ยงนะครับเนี่ย ค่อยโทรหาห้อยคะนองครับ ห้อยคะนองว่าเท่าไหร่ก็ครับราคา
ว่าไว้25,000ครับ
ตำหนิกี่คนได้ครับ
บ่มีครับ
รับประกันนะห้อยเนาะ
รับประกันครับ
ราคานี้คันบ่ไก่เราส่งให้
ครับเอามาไก่ส่งให้ครับ
มาขอเบอร์ครับ
0935512631ครับ
ห้อยคะนองนะครับ
ครับครับ
มันๆห้อยคะนองเด้อ
ครับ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 
เครื่องดำได้ลายเลยครับนี่ ห้อยนางห้อยพบกับพ่อม้าได้มาเมื่อนี้สาวน้อย สาวน้อยนี่ก็ได้ประมาณ 5-6 เดือนเนาะยายนางเนาะ
จ้า
ได้บ่เหรอ ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ดอก
มันจะมี บางกว่ากันหน่อยนึงครับอีหลาตัวนี้จากบางหน่อยนึงก็อีหลานี่ว่าเท่าใดก็ให้นางนะ
6,000มีอยู่
อ๋ออีหลานี่ 6,000 แล้วอีหลาตัวโซนเขาพุ่นเด้
7,000จ้า
7,000ตำหนิกี่คนนั่นแหละครับ มีตำหนิบ่ยายนาง
บ่มีดอกค่ะ
เอาท่ายดีของเราอยู่ดอกครับเครื่องดำทั้งสอง แล้วนั่นจะนี่ 6,000 ส่วนตัวเย่นั้น 7,000 พ่อมาเบอร์มาเนี่ยมา
0833816822พ่อมายังมาเมียงน้อยไปจังซี่
มันบ่มี
ครับ หลานตัวนี้ส่วนเขาแล้วครับตัวนี้ 7,000 ได้นะต่อเหล่าเลยครับเพื่อน
บ่มีเงินทอนเดี๋ยวค่อยเอาเด้อ
มาเจอห้อยโตย
ครับ
ตั้งห้อยบงห้อยวาดนะครับได้มาเมื่อนี้สองเมเนาะ
ครับ
สองเม
แม่
เอามาเบิ่งอีหลาตัวนี้ก่อนพ่อโตยมันนี่หลาตัวนี้ตัวนี่เฮากำลังเบิ่งอยู่นี่เป็นหัวสาว
สาวน้อย
สาวน้อยประมาณ7 เดือนแล้วครับ
โอ้มันจะเข้าปีแล้วครับ
เนี่ย อีหลานนี้ที่เป็นไทยกับมันนั่นน่ะเนาะเบิ่งแล้ว130พอได้อยู่
ครับ
เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 8,000 ครับ
8,000ที่ซื้อน่ะ
ครับ
ต่อได้อีกเลยครับเด้อ
ต่อได้
เราหนังไงเพิ่นได้ที่ไหนเอาพ่อ
นางนี้ 9,500
ลูกเขาไปใส่ครับ
ลูกมันเป็นขายแล้ว
อ๋อจากโตแล้วพ่อพันลูก
1,300 ครับ
หนังใหญ่รอบต่อไปสี่ เอาเบอร์มาก่อนคุณพ่อ
0821456715
พ่อพี่น้องอยากได้ลาน้อยตัวนี้ไปไว้ในคอกนะครับไปดอมหรือว่าลาใหญ่ก็โทรหาเราครับ 8,000 กับ 95
ครับ
คันพี่ลองยกสองก็ลดให้หลาย
ถูกคันซื้อทั้งสองถูกครับ
ถือ เครื่องดำทั้งสองตัวด้วยครับ ราคามิตรภาพครับนะ ตำหนิได้คุณพ่อ
บ่มีครับ ทุกถอนบ่มีดูคางดี
เออ กับเพื่อพี่น้อง
ผูกล่ามจูงง่าย
ผู้ทุนบ่หลายนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปในคอกด้วยครับนะ
ได้สองตัว10,000 กว่าบาท
ไอ้หนุ่มตัวนี้ของห้อยเกตห้อยแหล่3,000ตาได้ครับเนี่ย อายุอานาม เนื้อหนังก็ถึงแล้วครับเอาไปขุนครับบักลานะ เราเปิดไว้18ได้ครับบักลานะ ของห้อยแหล่ เอาเบอร์มาเลยครับมา
0934282030.
พ่อสมานได้งูเลี้ยงมา3แล้วมันน่ะ
ครับครับแต่งัวมาสาม
เป็นสาวน้อยทั้ง3ตัวพ่อหนังเหลืองๆนี่พ่อถามเลยมาเท่าใดนะ
ตัวนี้ผมเดียว6,500ครับ
องค์ปัญหา
นี่ครับ
โอ้สาวน้อย
ครับ
จากเดือนแล้วเนาะเนี่ยพ่อ4-5อยู่นี่บ่คือเกินแล้ว
เดือนแล้ว
เกินแล้วเนาะ
ครับ
แล้วที่นี่หนังแดงนี่ได้พ่อ
ตัวนั้นผมว่าเดียว
แดงตัวนะ แดงตัวกลางนี่
10,500ครับตัวนี้กลาง มันเป็นงัวสาวครับ
เป็นว่าสาวเพราะว่าที่แกก็อีหลาว่าหันแล้วเนาะ
แม่นครับแก่กว่าครับ
หลายเดือนแล้วครับนะ
แม่นครับแก่กว่าอยู่
แล้วก็แดงดีพร้อม
แดงดี
เครื่องดำแล้วอีหลานะ
แม่นครับเคียงดำ
อ๋อส่วนเขาแล้วนั่นแหละพ่อ
ที่เขา ทำผมเขาปลูกได้ลามได้หรอครับ
เอาหลาตัวนี้ได้คือยังทรงนั่นได้พระธาตุนั่นน่ะ
ตัวนั้นแพงกว่าเขาอยู่ครับ
ใช่พ่อ
ตัวนั้น12,500
อ๋อ งัวเลี้ยงเด้อครับนะ เอ้โล้นบ่ครับเนี่ยโล้นเนาะ
ครับโดนธรรมชาติเลยล่ะ
โล้น
โดนอยู่หรอก
นั่นหนังทรงกับท่าอยู่
แม่นครับ
ตำหนิกี่คนบ่มีนะพ่อเนาะ
บ่มีครับบ่มี
พี่น้องโทรถามแล้วเบิ่งเด้อครับนะเพื่ออยากได้ไปเลี้ยงกันยังค่อยโทรหาเราครับ
แดงดี
0972389252 0967573435 เราได้มาสามตัวมื้อน่ะพ่อสมาน พ่อสมานก็ให้หมานเด้อพ่อเด้อ
ครับผมครับ
หมาน
เอาคู่นี่ก็ได้ครับ เอาคู่นี่ก็เอา 22,500
สองตัวคู่แดงๆ นะพ่อเนาะอ๋อ
แม่นครับ หน้าตาใกล้เคียงกัน ครับ โอ้ คู่ 22,500 คุยกันได้อยู่ดอก บ่ไกลก็ไปส่งให้ได้
ครับ ห้อยแบนได้งัวมาสองตัว แต่ว่าเป็นราคาเนื้อให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันได้ครับเด้อนะ แล้วเปิดไว้รายละ 12 ครับ 12 คือราคาเปิด ก็ต่อได้อีกครับเนี่ย ราคา
ต่อได้นิดหน่อย
ห้อยแบนเอาเบอร์ไว้ก่อนนะมา เพื่อพี่น้องโทรหา
0968920849 ครับ
เอาไปเลี้ยงได้
ได้ครับ
แต่ว่าราคาเปิดเป็นราคาเนื้อ เพราะว่าบ่มั่นใจว่าท้องมันบ่
โอ้ ผมนี่แยกลูกออกมาแล้วครับ แต่ว่า
ท้องเปล่า
ทับแล้วเด้
จ้ะ
ตัวนู้นทับได้ 2-3 เดือนแล้วครับ
อ๋อ คันบ่ขึ้นก็แสดงว่ามีโอกาสติดว่าซั่นนะ อ๋อ ตัวละ 12
เอา เดี๋ยวปล่อย ปล่อย มันจะออกไปพุ่นเด้ ตรงนั้น